เฮ้ยมันตุ่มตุ่มอะไรเนี่ยเจาะไว้ทำอะไร
ตัวนี้มีเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีเซอร์ไพรส์เหรอ
<laughs>
แน่ด้านในหน่อย เย้เฮด
ก็จะมีปั๊มลม
มีปั๊ม
แล้วก็ถัง
มีถังเก็บ
ใช่ครับ
แล้วก็มีถุง
แล้วก็อันนี้ถุงยางก็เป็นอุปกรณ์
อ๋อเป็นอุปกรณ์ทำอะไร
ไว้เสริมสวยตกแต่งเฉยๆครับ
อ๋อ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม Jazz GK นะคันนี้ก็แต่งสไตล์ racing นะแต่ว่าช่วงล่างนี่เป็นถุงลมนะก็เป็นถุงลมคันแรกของช่องผมนะก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับก็สำหรับใครที่เป็นสาวก Jazz GK นะครับหรือว่าหลงใหลในการแต่งรถนะครับห้ามพลาดคลิปนี้นะครับก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ งงกันดิ
สำหรับเพื่อนๆที่ขับ Honda และกำลังมองหาร้านแต่งรถที่ครบวงจร ติดตั้งด้วยทีมงานมืออาชีพ ใส่ใจทุกรายละเอียด มีบริการหลังการขายที่โคตรเป็นกันเอง งงสินะขอแนะนำร้าน NJPARTS ไม่ว่าจะเป็นล้อท่อเบรกโช้คอัพ ชุดไฟหน้าท้าย ของแต่ง Honda มือ 1 มือ 2 มีทั้งงาน Japan และงานไทย ให้เพื่อนๆเลือกกันจนหูตาแตก รวมถึงบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะอีกด้วย เพื่อนๆที่สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ NJPARTS ได้เลย และช่องทางการติดต่อโดยตรงตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เราไปชมคลิปกันต่อดีกว่า
โอเคก็แนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยว่าชื่ออะไร
ก็สวัสดีครับผมเอ็มไกจินครับ
เอ็มกาจินมาจากไหนวันนี้
ก็มาจากบางพีเลยครับ GK
บางพีโอ้
ทีมไว้จาก GK บางพีครับ
ทีมไว้เนาะวันนี้ทีมไว้ส่งเข้าประกวดนะครับผมยังรออ่ะมาคำถามแรกเลย
ครับผม <laughs>
รถซิ่งคันแรกของเอ็มที่เอามาแต่งซิ่งเป็นรุ่นอะไร
มิตซูบิชิไททันครับกระบะครับ
อ๋อเล่นกระบะมาก่อน
เล่นกระบะมาก่อนครับผม
ก็แต่งประมาณไหนหรือว่าสุดตารางไปแล้ว
ก็ ครับแนว racing เลยก็คือ
พังไปแล้ว
ครับ
อ๋อแต่งพังโอเคแต่งจนพังไปแล้วแสดงว่าสุดจริง
<laughs> ก็เบิ้ลตัดสับระเบิด
<laughs> เบิร์สับระเบิดเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
โอเคอ่ะพอจบกระบะแล้วทำไมถึงเลือกมาเป็น GK
ก็เราเน้นใช้งานครับแล้วก็แต่งสวย
อ่ะ ก็คืออย่ามาเล่นใช้งานและแต่งสวย
ครับ
รถแรงมันจอดอยู่ไหน
รถแรงจอดอยู่อู่
จอดอยู่อู่ใช่ไหมไม่ได้ขี่ใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอเคก็เลยเลือกมาเป็น GK นะ
ใช่ครับ
ก็แต่งค่อนข้างจะ มีเอกลักษณ์นะสวยเลย เอ็มช่วยรีวิวรถตัวเองหน่อยว่าทำอะไรมาบ้างให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อย step แบบเนี้ยหล่อๆแบบเนี้ยมันทำอะไรมาบ้างวะโอเคก็เริ่มเลยเริ่มจากด้านหน้าก่อน
ก็ด้านหน้าครับก็จะเป็นโฉม RS
ก็เป็น RS เนาะ
แท้ๆเลยครับ
อ๋อเป็นอันนี้ก็คือออกมาเป็น RS เลย
RS เลยใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะมี
โดย
เปลี่ยน
เป็นทำอะไรบ้าง
ฝากระโปรง
ก็เป็นฝากระโปรงที่เปลี่ยนมา
ก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนใช่ครับ
โอเค ก็อันนี้ก็ยังมันเป็น RS อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอพวกไฟเนี้ยเฮ้ยมันตุ่มตุ่มอะไรเนี่ยเจาะไว้ทำอะไร
ตัว นี้มีเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ครับ
เดี๋ยวนี้มีเซอร์ไพรส์เหรอ
<laughs>
แหมมีเซอร์ไพรส์ด้วยโอเคต่อมา อ่ะล้อ
ก็ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อโปรวันนะครับ
อ่ะ อ๋อโปรวัน
งานเกียร์ครับ
อือฮึ
ก็ขอบ15กว้าง7ออฟ35ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ในส่วนของยางก็จะเป็น Bridgestone RE 004ครับ
อืม
จะเป็นเน้นใช้งาน195
สเปคเท่าไหร่
50 15 ครับ
อ๋อก็เป็นสเปค
ทั่วไปเลย
ปกติทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
โหโหลดแบบว่ามันจะแตก กับแม็กอยู่แล้ว ถือว่าสวยนะถือว่าสวยอ่ะถือว่ามาดูดิ ชอบ fitment นี้นะ แล้วช่วงล่างของเอ็มทำมาจากไหนเอ่ย
ในส่วนช่วงล่างถุงลมเนี่ยทำมาจากร้านรุ่งเรืองโชคอัพพระราม2ครับ
รุ่งเรืองโชคอัพพระราม2นะ
ครับผม
โอเค
แล้วก็จะมีมาเก็บสวยงามที่ร้านซันซาวดีไซน์ลาดกระบังอีกทีหนึ่ง
อ๋อคือมาเก็บพวก
พวก
ถังอะไรพวกนี้ด้านหลังอ่ะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูในถังนะอ่ะด้านหลังทำอะไรมาบ้างหรือว่าเป็น RS แบบเพียวๆเลย
ในส่วนของด้านหลังก็เป็นโฉมของ RS เลยท้าย RS เลยครับ
ก็คือ อันนี้คือ
RS แท้ๆเลยไม่มีแปลง
ศูนย์เลยโฉมศูนย์เลย
<laughs> ครับผม
ก็เป็น RS แท้ๆนะนี่ไม่มีลูกผสมนะทุก อันนี้แบบว่าแท้เพียวจากศูนย์แล้วท่อมาดูท่อหน่อย ท่อเป็นของอะไร
ในส่วนของท่อเนี่ยก็จะเป็น ชุดคิดปลายนะครับของปลายคิดที่สมุทรปราการครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นปลายไทเทเนียม
เป็นไฟไทเทเนาะ
ครับผม
ครับผม อ่ะขอดูด้านในหน่อยเย้เฮด อย่างโก้ นะอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ยอธิบายหน่อยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องถุงลมมากเท่าไหร่
ก็ ในส่วนของอุปกรณ์ด้านในเนี่ย
นะ
ในชุดที่อยู่ข้างล่างนะครับ
อ่ะข้างล่างน่ะ
ก็จะมีปั๊มลม
มีปั๊ม
แล้วก็ถัง
มีถังเก็บ
ใช่ครับ
แล้วก็มีถุง
แล้วก็อันนี้ถุงยางก็เป็นอุปกรณ์
อ๋อเป็นอุปกรณ์ทำอะไร
ไว้เสริมสวยตกแต่งเฉยๆครับ
อ๋อตกแต่งเฉยๆได้ใช้ไหม
ก็อันนี้
ก็มีบ้าง
มีบ้างเล็กน้อยครับ
มีบ้างมีบ้าง <laughs> โอเค โอ้ถือว่าสวยถือว่าสวยไอ้ผ้านี้คือไว้รองทำอะไรอ่ะหรือว่าแบบ
ครับ อ๋อ
เท่ๆ
อันนี้ก็
ไอ้ผ้าแบบ
ทำให้มันสวยครับเพราะว่าตอนแรกมันเป็นพื้นรถ
อ๋อ โอเคถือว่าสวยถือว่าสวย
ครับทำให้มันดูดีขึ้นมา
แล้ว
แล้วก็ในส่วนของข้างนอกเนี่ย
อ่ะ
มันมีโปรเจกต์ที่จะฉีดอยู่แล้วแต่ตอนนี้ระบบมันเดินไม่ทันก็เลยต้องวางถังนี้มาก่อน
อ่า อ่า อ๋อโอเคตอนนี้ก็วางชั่วคราวมาก่อนใช่ไหม
นี่นะครับ ใช่ครับ
ถือว่าก็สวยนะถือว่าสวยนี่ นี่ยังเป็นท่อถังแก๊สอยู่เลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูเดี๋ยววันนี้ฉีดให้ดูไหม
ฉีดครับเดี๋ยวฉีด
เอาวันนี้ฉีดให้ดูนะโอเค
นะ
ก็ประมาณนี้
ครับ
ช่วงล่างเนี่ยตอนทำเนี่ยเอ็มจบประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
ก็ จบเบ็ดเสร็จเลยรวมทำไฟทำอะคริลิกด้วย
อ๋อ
จบอยู่ที่ 35,000ครับ
35ใช่ปะ
ครับผม ก็เป็น
ก็ถือว่า
มีรีโมท
เป็นมีรีโมท
ใช้รีโมทแยกครับ
โอ้
แล้วก็มี สวิตช์ด้านในรถด้วย
อ๋อ โอเคก็ถือว่า ราคาก็เหมือนสตัดเลย
ก็ใช่จับต้องได้ครับ <laughs> ครับผม
คล้ายๆจับต้องได้นะ ใครที่ชอบสไตล์นี้นะ fitment นี้นะอ่ะดู fitment ก่อนเลยเนี่ยใครที่ชอบ fitment นี้นะ เตี้ยชิบหายวายป่วงนะครับเจอลูกระนาดก็กดซูนขึ้นสูงได้
ใช่ครับ
เจออะไรก็ผ่านไปได้แล้วแบบถนนเจอถนนสวยๆอยากจะลงหล่อๆก็กลับมาหล่อได้ อันนี้คือแบบว่าตอบโจทย์คนใช้งานจริงๆ
ใช่ครับ
โอเคลองแบบอยู่นอกแล้วกดให้ดูนะ อันนี้ลงอยู่ใช่ป่ะ
อันนี้หน้าลงครับแล้วก็เดี๋ยวไป แล้วก็หลังลง
อ๋อ
หรือว่าจะหลังขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
โอเค อ๋อถ้าลมมันไม่พอปั๊มมันก็จะทำงาน
ใช่ครับ ถ้าเป็นปั๊มตัวเดียวเนี่ยจะทำงานประมาณ1 นาทีครึ่งแต่ถ้าเราอยากให้ลมมันเต็มไวขึ้นอ่ะ
ก็ต้องใส่ปั๊ม 2 ตัว
ก็ต้องปั๊ม 2 ตัวครับก็จะไวขึ้น
อ๋อก็จะเร็วกว่าเดิมใช่ปะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็น ชุด4วาล์วก็คือหน้า2หลัง2
ครับผมแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะนี่ถือว่าสวยเลย ดูเย็ดเท่ทรงอย่างเท่หมอ แล้วภายในมาดูภายในขอไปดูภายในหน่อย ภายในมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเล็กๆเนี่ย จอครับ
อ๋อก็เป็นจออันนี้เป็นจออะไร Android
อันนี้ใช้เป็นระบบ Android แล้วครับ
โอเคก็เป็นจอนะ
ครับผม
อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
ตัวนี้เริ่มต้นติดอยู่ที่ 4,500 ครับ
4,500 ก็ใช้งานนะ
ครับผม
ตามปกตินะ
ก็
ต่อมา
จะมีเกอันนี้จะเป็นเกวัดลม
นี่เป็นเกจวัดลมในถังของชุดเราใช่ปะ
เกจวัดลมที่ใช่ครับ ใช่ถ้าเราอยากได้รถระดับสูงว่าไหนก็ตามเกจตามปอนด์ได้เลย
อ๋อก็คือมันเซตตามปอนด์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ว่าความสูงเท่านี้ปอนด์เท่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ก็มีไฟใต้ท้องนะ ไฟมันเรียกไฟแล้วไฟใต้ขาไม่ได้ไฟใต้ท้อง
<laughs>
ประมาณนี้
ครับผม
เดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อยขอดูเครื่องนิดนึง
อันนี้ก็ยังจะคงมิติเดิมอยู่เพราะว่าเน้นใช้งาน
อันนี้ก็เป็นเดิมเลยนะเดิมแบบเดิมจริงๆ
ใช่ครับ
ก็มีแค่ remap ไปเนาะ
remap ใช่
remap ที่ไหนมา
remap จาก J Junior ครับ
J Junior
remap กล่องหลัก
ก็เป็น J Junior นะ
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เลี่ยมแป๊ดนะคนดูแลรักษารถดีนะดูแลดีรถก็แลใหม่ไปตลอดนะครับใครที่แบบไม่เคยล้างก็ฉีดน้ำแม่งเลยไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม
ครับ
ผมก็ฉีด
มันไม่เป็นไรครับ
ก็ไม่เป็นไร
ใช่
จริงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากจะให้เช็ดให้แห้งอะไรหน่อย จะได้แบบ เฟี้ยวๆหน่อยโอเคก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวหลักๆเลยเนี่ยทรงเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะผม ชอบทรงมากแบบนี้คือแบบถ่ายรูปแบบสวยมากทรงประมาณนี้ ถ่ายรูปสวยแน่นอนนะนี่ขนาดแบบ ไม่ได้ถ่ายรูปนะวิดีโออ่ะให้วิดีโออ่ะให้ดู ปาดให้ดูปาดให้ดู โคตรเท่ ทรงโคตรดีทรงโคตรได้แล้วเดี๋ยวที่บอกว่ามีเซอร์ไพรส์นี่เป็นยังไงพี่
ก็
ลองทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยววันนี้ก็จะฉีดโชว์เลยครับ
อ้าวลองฉีดหน่อยว่าเป็นประมาณไหนลองฉีดหน่อยได้ครับ
<laughs> ได้ครับ
เอ๊ะเท่ เท่ อ๋อ อย่างกูดอย่างเท่ อ๋ออันนี้ก็คือเราต้องไป manual ที่ถังก่อนใช่ไหม
ใช่ครับระบบ
ยังไม่เสร็จ
ยังเดินไม่เสร็จ <laughs> ยังเหลือเยอะ
แต่คืออนาคตก็คือมีสวิตช์เต็มระบบแล้ว
ครับผม
อันนี้คือแบบ ทำให้ดูก่อน สุดยอด
เอามาเปิดแนวทางให้ก่อน <laughs>
โปรเจกต์หน้าที่เพื่อนๆจะเห็นในโปรเจกต์หน้ามีอะไรบ้างที่แบบกำลังคิดอยู่
ตอนนี้โปรเจกต์ที่อยู่กำลังจะเริ่มจะไปอเมริกาแล้วครับ
อ๋อจะไปอเมริกาแล้วเฮ้ยหล่อเลยนะ
<laughs> อยู่ไทยไม่ได้แล้ว
อ๋ออยู่ไทยก็ได้อยู่เป็นเพื่อนผมกันก็ได้
<laughs>
อยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยก็ได้ ถ้าไปอเมริกาผมว่าแม่งหล่อเลยอ่ะ เพราะว่าทรงรถมันได้แล้วอเมริกาใส่แล้วมันก็ยิ่งลงไปอีกอ่ะใช่
เพราะ ล้อก็ไปทางนั้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่โหแล้วอเมริกาแล้วฉีดน็อตด้วยเป็นไงอย่างเท่โอเคก็เดี๋ยวจะรอดูอเมริกาว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ
ก็เลย <laughs> ครับผม
ครับผม โอเคก็เดี๋ยวขอลองนั่ง feel ถุงลมหน่อย ว่ามันประมาณไหน อ๋อนี่คือกดขึ้นตึ๊ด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 ให้มันขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับมัน คือถ้าปกติอะถ้าไม่ถึง35,000ก็จะไม่มีสวิตช์ตัวนี้เอ้ยจะไม่มีกุญแจ
อ่า
จะไม่มีไอเนี้ย รีโมทแยกมาครับก็จะมีสวิตช์ปกติที่อยู่ในรถ
อ่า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  อ่า
ครับก็จะมีสวิตช์ตัวนี้
ก็คือที่มีสวิตช์แยกก็คือเราอยู่นอกรถแล้วเราก็กดให้มันลง
ใช่ครับ
ได้เลยใช่ไหมเห็นเลยใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ในรัศมี100 เมตรครับ
อ่าโอเคโอเคถือว่าจ้าบ ก็เดี๋ยวลอง feel ดูว่าถุงลมมันแตกต่างกับ strut อะไรยังไงนะ อันนี้เราปรับอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ลมข้างหน้า25ครับข้างหลัง20
อ่าก็ไม่ได้แข็งมาก
อันนี้ก็ ใช่ครับ อันนี้จะวิ่งแบบเตี้ยเตี้ยกว่ารถสตัดทั่วไปเลย
อ๋อ
ครับ
ก็คือ แรงลมก็คือมีผลต่อความสูงด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับยิ่งลมปอนสูง
อ่า อ่า
รถก็ยิ่งสูงขึ้นครับ
อ่าโอเคแรงดันยิ่งสูงรถก็ยิ่งสูง
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้ายิ่งสูงแล้วรถเราเบา
อืม
มันก็ทำให้รถเราเด้งแต่ถ้ายิ่งสูงแล้วรถเราหนักมันก็จะทำให้รถเรานุ่ม
อ่า อ่า อ่าอ๋อโอเคก็เหมือนถุงลมพูดง่ายๆตามหลักถุงลมเลยมองภาพว่ามันเป็นถุงลม
ครับผม ใช่ครับ
อ่า ก็ถือว่านุ่ม
มันจะคนละ feel กับ strut ครับ
ใช่
อันนี้มันจะนุ่มๆไปเลยครับ
มันจะนุ่มถือว่านุ่ม แต่ว่าจะมีอาการที่แบบโยน กว่าสตัดนิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ
เหมือนมันยังมันโยนหน่อยนึง
มันโยนมาว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นถุงลมแทนสปริงใช่
มันเป็นถุงลมไง
ครับ
โอเคนะ ถือว่าใครที่แบบไม่ได้ซิ่งมาก
สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแบบซิ่งมากอ่ะ
ไม่ใช่ชอบเลสซิ่งมากอะไรเงี้ย
แล้ว ใช่ เอาแบบเน้นใช้งานได้แล้วก็ เน้นทรงสวยครับก็
ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์
ใช่ครับ
โอเค
แต่ถ้าแบบเน้นแรงเลยอันนี้ไม่แนะนำครับไป strut ดีกว่า
ใครที่ชอบความเร็วพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
มึงไปสตัดเถอะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าอันเนี้ยมันก็สวยแหละมันก็ได้ระดับหนึ่งแหละแต่ว่าพอในความเร็วมากๆเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะมีแบบ ลอยบ้างเพราะมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วอะไรขนาดนั้น
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าใครอยากทรงสวยและขี่ใช้ชีวิตประจำวันเจอลูกระนาดเจอห้างที่แบบ เฮ้ยเชี่ยแม่งห้างนี้แม่งลูกระนาดสูงเว้ยอันนี้แม่งตอบโจทย์อันนี้แม่งกดขึ้นได้สูงแค่ไหนก็มาเถอะกูเป็นออฟโรดให้เลย
ใช่ครับ
แต่ถือว่าสวยแบบจอดงานจอดโชว์อะไรเงี้ยถือว่าหล่อเลย งบประมาณ 30,000 ก็ ผมว่าไม่ได้แพงอะไรขนาด
ใช่ครับมันเราจับต้องได้
ใช่ใช่ราคาแบบนี้
ห่างจาก strut นิดหน่อยครับ
ไม่มากไม่มาก ถ้าแลกกับทรงนะผมว่าโอเค เพราะว่าสตัดโหลดสุดๆมันก็ลำบากในบาง
ก็สำหรับ
<laughs> มุมแม่งก็ลำบากเลยแหละ
แล้ว เรามองเห็น ในบ้านเราครับมันมีลูกระนาด
อ่า เออสร้างไว้แบบ
<laughs> ใช่ลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่ด้วย แม่งเอ้ย
<laughs> เราเอามาตอบโจทย์ที่ใกล้ตัวเราก่อน
อ่าคือว่าใช้งานให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้ถือว่าไม่น่าเกลียด
ครับผม
ครับ แล้วท้ายนี้เอ็มมีอะไรจะฝากไหมกิจการหรือทำอะไรอยู่มีอะไรอยากจะให้เพื่อนๆติดตามมาฝากได้เลย
ก็ฝากติดตามผลงานถ่ายรูปนะครับ
อ่ะ
ได้ที่ Facebook เอ็มไกจิน
เอ็มไกจิน
ครับแล้วก็
มีเพจไหม
ในเพจก็มีเพจ Street King ครับ
สตรีทคิง
ครับและถ้าในส่วนของกลุ่ม ก็จะมี2กลุ่ม
อ่า
ในกลุ่ม Rolling สุวรรณภูมิเนี่ยจะไม่ได้จำกัดรถ
อ่า
แต่ถ้าเป็น GK ทีมไว้
อ่า
สนใจเข้าร่วมก็ติดต่อมาได้ครับ
อ๋อก็เป็น
สีขาว GK
แอดมินโดยประมาณเป็นแอดมินอยู่
ครับผม
GK ทีมไว้ก็คือทีมใครที่เป็นรถ GK สีขาวก็ติดต่อเอ็มมาได้ถ้าอยากอยู่ในกลุ่มนะแต่ทีมโรลลิ่งก็เป็น
ครับผม
ทีมถ่ายรูปไปไหนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ Rolling ก็จะเป็นกลุ่มรถทั่วไปนะครับก็เน้นมิตรภาพ
นัดคุยกันอะไรอย่างนี้โอเคอยู่
ใช่ครับ โอเคครับผม
แถวไหนอยู่แถวไหน
อยู่สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการเนาะ
บางพลีครับผม
โอเคก็ประมาณนี้
ครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ Jazz GK คันนี้นะก็เป็นถุงลมก็เป็นรถของ
เอ็มไกจินครับ
คุณเอ็มก็ประมาณนี้ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ใครที่อยากจะแบบแต่งอยากจะทำเป็นแนวถุงลมอ่ะแนวฝัดอ่ะแต่นี้มันเป็นเหมือนแบบฝัดผสม racing นะมันก็ไม่ได้ฝัดจ๋าแต่มันก็ ผสมปนเปกันไปแต่ว่าคือชอบอะไรก็ทำไปเถอะไม่ต้องไปสนใจว่าเฮ้ยกูสไตล์อะไรยังไงคือทำไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยกูชอบกูสบายใจกูอยากทำทำไปเลยครับ อย่างที่เอ็มเขาทำนี่คือผสมผสาน racing กับฝัด ก็สวยไหมก็ถามว่าสวยไหมถามว่าสวยผมยังชอบเลยโอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ไปติดตามผลงานของเอ็มด้วยนะก็ที่เฟซนะเดี๋ยวผมทิ้งเฟซไว้ข้างด้านล่างแล้วกันก็ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบาย